โอเคครับผมอยู่กับผมเฟรมท่อซิ่งนะผมวันนี้พามารีวิวท่อสูตรอีกหนึ่งลำนะผมสำหรับลำนี้นะผมเป็นของโซนิกสเปกท่อนะครับลูกหกหกชักสิบสี่หัวเดิมนะผมทรงกระบอกสีม่วงจุกโตไส้แป๊บ ไปชมกันเลยครับ วัยรุ่นจุกโตนะผมลำนี้ ทรงกระบอกสีม่วงนะครับชัดเจน คอท้ายอยู่ที่สองนิ้วนะครับตัวนี้ คอยาวๆครับผมคอยีราฟ คอตรงสเปคนะครับผมลูกหกหกชักสิบสี่โซนิกหัวเดิม ไล่ให้ครับผม คอป้ายชัดเจนนะผมอ้วนอเงินของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ รอยเชื่อมเนียบๆครับผม อุปกรณ์ก็แถมไปให้ครบชุดพร้อมใส่นะผมมีเนียมหนึ่งตัวสายรัดหนึ่งตัวแล้วก็สปริงหนึ่งชุดนะครับ นี่ชัดเจนนะผมเฟรมท่อซิ่ง อ้วนเอาเงินท่อสูตรนะครับ วัยรุ่นป้ายแดง ชัดเจนนะผมอ้วนอเงิน ปั๊บ สนใจแบบนี้ก็สอบถามได้นะครับผมสำหรับลำนี้นะผมปลายทางไปที่จังหวัดกระบี่นะผมขอบพระคุณที่อุดหนุนกันนะครับผมฝากไว้ด้วยผมเฟรมท่อซิ่งรู้เรื่อง